เบสเหนียวนุ่มนะคะ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะคะนี่เมื่อกี้ส่งแก๊ปไปแล้วนะคะ ลูกค้าบอกพรุ่งนี้ผมขออีกสองชุดนะครับ ลูกค้าอีกคนนึงนะคะ บอกงัดโชว์หน่อยได้เลยพี่ นี่นะคะ ชุดคันเคียวคุนะคะ หกจุดเจ็ด ฟุตสองท่อนนะคะ คันที่งัดนี้เป็นคันสองท่อนนะคะพี่ถอดได้นะคะ มาพร้อมซองอย่างดีนะคะ ความยาว หกจุดเจ็ด ฟุตนะคะ อันนี้ลองงัดใส่เอ็นให้ดูนะคะ นี่ ข้อสำคัญของรุ่นนี้นะคะ ชุดนี้พิเศษสุดๆนะคะ ลูกค้าจัดกันด่วนๆได้เลยนะจ๊ะ รอกนะคะ ลูกปืนสแตนเลสนะคะเก้าบวกหนึ่งตลับนะคะ รอบเกียร์ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ มาพร้อมแขนแต่งอย่างเท่นะคะกำลังเบรกสูงถึง หก กิโลนะคะ น้ำหนักรอกเพียง สองร้อยสิบห้า กรัมจุสายได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้คือมาพร้อม spool แต่งนะคะ เป็น spool ตื้น ไม่ต้องไปซื้อเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ถอดหน่วงแม่เหล็กให้ดูแล้วนะคะอ่าพอประกบคู่กับเจ้าคันเคียวคุนะคะ คันเคียวคุนะคะ สไตล์ Japan นะคะ ดีไซน์สวย weight เหยื่อ สูงมากนะคะ อันนี้ weight สายแค่ แปดสิบเจ็ด นะ แต่ weight เหยื่อสูงถึง สิบ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ sense ดีตีไกลหวดพุ่งแน่นอนนะคะ นี่ดูความเด้งของคันเขานะคะ ชุดนี้จัดโปรนะคะ จาก สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ว่าเราพร้อมแถมสาย พี อี ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ เป็น พี อี Japan ถักแปดนะคะ สีสลับ พี อี สอง รับได้ สามสิบ ปอนด์นะคะ ชุดหนึ่งนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทพอนะคะ เอาไปชุดละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทพอ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคันหนึ่งคันนะคะ มาพร้อมซองคันอย่างดีนะคะ แล้วก็รอกใส่กล่องไปให้เลยนะคะ พร้อม spool แต่งเลือกได้ แล้วเราจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะ แล้วก็ใส่ พี อี เลือกได้นะคะ มี พี อี ศูนย์จุดแปด พี อี สอง แล้วก็ พี อี สาม นะคะ แต่แนะนำว่า พี อี สอง เขาก็พอพอรับได้เท่ากับ สามสิบ ปอนด์แล้วนะคะ สามสิบ ปอนด์ก็ สิบห้า กิโล คันเบ็ดก็จะมีความยาวเดียวนะคะ หกจุดเจ็ด ฟุต สองท่อนนะคะ มี weight สายเนี่ยสอง สองเบอร์นะคะ คือ แปดสิบเจ็ด ปอนด์กับ สิบ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งน้ำหนักเหยื่อเนี่ยเขาจะตีเหยื่อได้สูงมากนะคะ sense ดีตีไกลตัวนี้มีคลิป test คลิปงัด คลิปแยกทุกอย่างหมดแล้วรอกก็มีแยกให้นะคะ แต่เนี้ยเรามาลอง เรามาลองงัดโชว์นะจ๊ะ รีบหน่อยนะคะ จัดแค่ชุดเบสเนี่ย จัดแค่ spin เอ้ยจัดแค่หมุนซ้ายสิบนะคะ หมุนขวาสิบนะคะ โอ้วันนี้ตั้งแต่เช้าลงรอกปุ๊บ ได้มาแค่สามสิบตัวพี่ก็ลองคิดดูนะคะ ขวากับซ้ายอย่างละสามสิบ ตอนนี้มันเหลือแค่อย่างละสิบแล้วนะคะ ใครที่ยังช้าอยู่นะคะ ใครที่ยังช้าอยู่นะคะ ไม่น่าจะเหลือไปจนถึงสิ้นเดือนไม่น่าเหลือถึงนะคะอ่ะมา งัดอีกสักรอบ เบ๊ะไหม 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 ไม่เบ๊ะนะคะ เบ๊ะไหม อือหือ